สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ Google Form นะครับ ในมุมมองของตัวผมที่ทำใช้เองนะครับ เพื่อที่ให้ลูกค้าดูวิธีการทำนะครับ ในลักษณะใช้งานจริงๆนะครับ ที่จะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็คือผมทำใช้ยังไงผมก็ทำคลิปออกมาแบบนั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมี Gmail ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดใครยังไม่มี Gmail หรือ Account ของ Google นะครับ เช่น YouTube อ่า Google Drive อะไรแบบนี้ครับ ก็ให้เราไปสมัครก่อนนะครับ ซึ่งจะไม่ขอสอนตรงนั้นนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เราพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Google Form นะครับจากนั้นให้มาที่ Google Form สร้างและวิเคราะห์แบบสำรวจฟรีนะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับ ให้มาที่ปุ่มไปที่ Google Form อ่า ก็จะเจอหน้าเว็บการใช้งานในลักษณะเป็นสีขาวๆเทาๆตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยผมก็จะมาใส่ชื่อของฟอร์มนี้นะครับ คือชื่อตรงเนี้ยมันทุกอย่างเนี่ยที่ผมสาธิตเนี่ยคือแล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับ อันนี้ผมทำเป็นลักษณะสาธิตการใช้งานนะครับ ก็คือไอ้คำว่าทดสอบการสร้างแบบฟอร์มนี่ก็คือชื่อของแบบฟอร์มนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะสร้างแบบฟอร์มขอชื่อนะครับ แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ สองอย่างพอนะครับ ในกรณีที่ท่านไปใช้เองท่านก็ใช้วิธีการที่ผมทำในคลิปเนี่ยครับทำเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาเอง อ่าอันนี้ขอชื่อนามสกุลนะครับ ข้อความช่วยเหลือนี่ส่วนมากผมก็จะไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าเกิดไอ้ข้อความที่ผมทำมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ คนทั่วไปเข้าใจอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ข้อความช่วยเหลือ จากนั้นประเภทคำถามนะครับ ก็คือประเภทของฟิลนะครับ มันก็จะมีแบบข้อความสเกลตารางวันที่นะครับ แต่ที่ผมใช้บ่อยเลย แล้วก็ในส่วนของการขอชื่อข้อมูล เอ่อ ชื่อและนามสกุลเนี่ย ให้เราเลือกข้อความนะครับ ข้อความเสร็จปุ๊บ มันเป็นคำถามที่ผมต้องการคำตอบมาก ยังไงก็ต้องได้ ผมก็มาเลือกคำถามที่ต้องตอบนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มคำว่าเสร็จนะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนคำถามที่ต้องตอบเนี่ย ถ้าเราติ๊กไว้เนี่ย มันจะขึ้นดาวแดงนะครับ อยู่ตรงลอลิงนะครับ ถ้าสังเกต ทีนี้ก็จะเหลือ field ของการขอเบอร์มือถือนะครับ ก็ให้เรามาที่ปุ่มเพิ่มรายการจากนั้นผมก็เลือกประเภทข้อความนะครับ อขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ไอ้ประเภทคำถามเนี่ย ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้สอนเจาะลึกนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนก็ขอให้ท่านลองกดทดสอบใช้เอาเองนะครับ ซึ่งมันสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาต่างๆนะครับ ปุ๊บ ผมก็มาเลือกคำถามที่ต้องตอบ จากนั้นกดที่เสร็จ อ่า พอเสร็จตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาดูหน้าตาของมันออนไลน์ ผมก็มาที่ดูฟอร์มออนไลน์ นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วทีนี้มันยังไม่สวยใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมาตกแต่งแบบฟอร์มนะครับ เราจะกดเนี่ย เมื่อเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราอาจจะ copy link นะครับ bookmark ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้ แล้วทีนี้เราจะมาแก้ไขแบบฟอร์ม เรามากดที่ปุ่มด้านขวามือตรงนี้ก็ได้นะครับ ปุ่มสีดำที่เขียนว่าแก้ไขแบบฟอร์มนี้พอกดเข้ามาปุ๊บ ให้เรามาดูที่คำว่าเปลี่ยนธีมนะครับ ด้านขวามือนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากดีไซน์อะไรเองมากนะครับ เราก็มาเลือกใช้เอาเลย มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากแต่งแบบฟอร์มเอง อ่า แล้วก็มา มาไหนก็ได้ครับ เรามาที่กำหนดค่านะครับ ที่กำหนดค่าเสร็จภาพส่วนหัว ภาพส่วนหัวเลือกรูปภาพ จะอัปโหลดภาพของเราเองก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่อัปโหลด ผมใช้ภาพฟรีของเขามาทำนะครับ ผมเลือกภาพเด็กปิ้ง บาร์บีคิวนะครับ กดเลือกแล้วก็ ติ๊กปุ่มพอดีกับความกว้างถ้าเราต้องการให้มันกว้างเต็มนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วผมจะมาเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ จากสี ฟ้าอ่อนๆนี่นะครับ เป็นสีดำ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในมุมมองผมก็คือ สร้าง field ครบตามที่ต้องการ แล้วก็แต่งแบบฟอร์มในรูปแบบที่ตัวเองชอบนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว ทีนี้จะมาทดสอบกันนะครับ วิธีทดสอบเนี่ย ให้กดที่ดูฟอร์มออนไลน์ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ การตอบกลับเป็นศูนย์อยู่นะครับ เราจะมาทดสอบกัน เมื่อ user เขาใส่ข้อมูลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะกดส่ง นะครับ เขาก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้ในมุมมองของผู้ดูแลแบบฟอร์มเนี่ย ให้เรามาที่ นี่ครับ การตอบกลับนะครับ มันก็จะขึ้นเลขหนึ่งมา แปลว่ามีคนส่งแบบฟอร์มมาให้เราหนึ่งคนนะวันนี้ กดเข้าไปดูนะครับ เราเลือก ดูการตอบกลับ นะเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นชื่อที่เราทดสอบเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือข้อดีของ Google Form เนี่ยหนึ่งมันจะไม่มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อ เอส เอ็ม ที พี นะครับ หรือ ส่งข้อมูลมาแล้วไม่เข้าอีเมลเรานะครับ หรือมันจะช่วยให้ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยถูกจัดระเบียบในรูปแบบไฟล์ Excel เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันจะ ดูเป็นระเบียบมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบฟอร์มที่ติดมาจาก ที่เราเอาเข้าไปใส่ในตัวเว็บไซต์เนี่ย เออบางทีมันจะส่งเข้าไปเมลมั่งอะไรมั่งแล้วหนึ่งปัญหาที่พบบ่อยสุดๆเลยก็คือ มันชอบไปตก เอ่อถังขยะนะครับ ซึ่งการทำไม่ให้มันตกถังขยะเนี่ยมันก็จะต้องมีการเชื่อมต่อค่า เอส เอ็ม ที พี นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ มีปัญหาพอสมควรใน ในการทำงานของผมนะครับ ส่วนมากก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้ Google Drive เป็นหลักแทน นะฮะแล้วทีนี้เราจะแชร์แบบฟอร์มเรานะครับ ก็เราอยากส่งฟอร์มเราไปแชร์ใน Facebook นะครับ หรือเอาไปฝังในเว็บไซต์เรานะครับ ก็ให้เรามากดที่ปุ่มส่งฟอร์ม อ่า นี่ครับ ยู อาร์ แอล แบบ ยู อาร์ แอล แบบสั้นก็คือทำให้ไอ้ ยู อาร์ แอล เนี้ยมันสั้นลงนะครับ อ่า มันก็จะสั้นลง แล้วก็ Copy ตรงเนี้ย คัดลอกเนี่ย ไปส่งไปแชร์ตาม Facebook ต่างๆนะครับ หรือจะแชร์ผ่านฟังก์ชันที่เขามีให้เราตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปแนะนำการใช้งาน Google Form เบื้องต้นขอจบเพียงเท่านี้ครับ